นี้ของป้อมเพชร พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมพูดถึงเกมการชกในวันนี้สักหน่อยครับเป็นไงบ้าง
ก็พอใจครับผมวันนี้ฟอร์มวันนี้ก็ภูมิใจครับที่ได้ชนะน็อกครับผม
นะเห็นมีข่าวว่าของเราเนี่ยเอ่อหายไปนานร่วมสองปีใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับ
แล้วก็เพิ่งที่จะกลับมาได้ไม่ไม่นานนี้เอง
ใช่ครับผม
ตอนนั้นที่หายไปนี่มันเพราะอะไร
ก็เป็นเพราะว่าสถานการณ์โควิดอะไรอย่างนี้ก็เลยอยากพักร่างกายไปด้วยครับ
นะ
ครับ
แล้วก็ได้ได้เห็นเพื่อนมาชกในรายการนี้ด้วยโอ้โหประสบความสำเร็จมากมายหลายคนก็อยากที่จะกลับมา
ครับผมใช่ครับ
นะแล้วก็ทำได้จริงๆด้วยในวันนี้ ซ้อมหนักไหมครับในครั้งนี้ครั้งแรกของเรา
ก็หนักหนักอยู่แล้วก็ต้อง train หลายอย่างครับเพราะว่าปรับสไตล์มาอย่างนี้ครับผม
นะฮะกับนวมเล็กนี่รู้สึกไงบ้าง
ก็ครับผมก็รู้สึก
ถนัดไหมฮะ
ก็ถนัดอยู่
ถนัด
ก็ไม่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ก็
ค่อยๆปรับตัวกันไป
วันนี้ ใช่ครับผม
นะครับกับคู่ชกคนนี้เราได้มีการวางแผนยังไงบ้างในการเจอเขา
ก็วางแผนมาก็ต่อยหมัดกับเตะขาเนี่ยนะครับผม
อือหือแล้วก็ออกมาในยกแรก ยกแรกนี่ลุยเลย
ก็ลุยเลยลุยๆดูจังหวะนิดนึงครับผม
แล้วเราโดนอะไรเขาบ้างป่ะ
ก็มีโดนเหมือนโดนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผม
เหรอ แล้วเห็นรู้ป่ะว่าเขามันจังหวะเราถึงก่อนน่ะหมัดแรกหมัดเนี่ยหรือตอนนั้นไม่รู้ว่าใส่ก่อนแล้ว
ไม่รู้จังหวะนั้นทิ้งอย่างเดียวครับทิ้งหมัดอย่างเดียว
เหรอ
ครับผม
พอพอเขาโดนเนี่ยมั่นใจเลยป่ะว่าเขาไม่ลุกเนี่ย
ก็ตอนรู้สึกว่าโดนก็โดนเต็มๆหมัดก็มั่นใจว่าเขาไม่ลุกแน่นอนครับ
เหรออืมโอเคแล้วน้ำหนักนี้เป็นไงน้ำหนักนี้
ก็รู้สึกเหมือนจะเสียเปรียบรูปร่างไปหน่อยครับผมก็เลยลดต่ำมานิดนึง
เหรอ เหรอแล้วเราคิดว่าเราต่อยน้ำหนักไหนได้ที่กำลังดี
ก็ร้อยสามสิบครับผมสามเอ็ดสามสิบ
ร้อยสาม อ่าโอเค
กลับมาภาคนี้นี่ตั้งเป้าไว้ว่ายังไงบ้างครับ
ภาคนี้ก็ตั้งเป้าครับไปยาวๆเลยครับให้ประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ครับผม
เหรอ
ถ้าได้ขึ้นวันใหญ่ได้ก็ดี
ก็ได้ก็ดีครับ
ตอนนี้กลับมานี่ก็ยังไม่แพ้ใครเลยใช่ไหม
<laughs>
ก็ไฟล์นี้ไฟล์ที่สามก็ยังไม่แพ้ครับผม
อืมอืม
มีจุดไหนไหมวันนี้ที่ไม่พอใจหรือว่ายังมองไม่เห็น
ก็ก็รู้สึกพอใจอยู่ครับวันนี้ไฟล์แรกก็จะได้ต่อยรวมเล็กสามยกอย่างนี้ครับผม
อืม
อืม
เอาโบนัสไปทำอะไรครับ
ก็เอาไปสร้างห้องสร้างบ้านให้ครอบครัวอย่างนี้แหละครับ
อ่ะวันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณเสี่ยแขกก่อนนะ แล้วก็พี่น้องในค่ายมวย พี เค ครับ แล้วก็ขอบคุณรายการขอบคุณบอสจาตรีครับที่ว่าให้โบนัสครับผม
ฝาก เอฟ ซี แฟนมวยช่วยติดตามเราไฟต์หน้าหน่อยครับ
ก็ฝาก เอฟ ซี นะครับ ก็ผมจะพยายามทำฟอร์มให้ดีให้น่าติดตามครับผม ครับ
ขอถามอีกนิดนึงครับ ร่างกายตอนนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ก็ความพร้อมความมั่นใจก็เต็มร้อยครับผม
อืมแล้วเรื่องหุ่นล่ะครับ
หุ่นก็ <laughs> ค่อยๆปรับไปอีก
อืม อีก
ครับ
อีกสักกี่ไฟต์ดี ถึงจะเต็มที่
ก็อีกสักไฟต์สองไฟต์เนี่ยนะครับผม
อืม โอเคครับ ก็แสดงความยินดีด้วยครับ
ครับผม